เอามา
ไม่กราบพระพุทธเหรอครับ
กราบพระพุทธ
กราบพระพุทธก่อนเร็ว เออเห็นว่าไกลบ้านเล่นใหญ่นะมึง <laughs> มึงไม่ตัดมั้งวะ กราบ
กราบเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านเฮ้ย เฮ้ยท่านอย่าผลักกันที่
เฮ้ยดึงมาดิ ดึงดิ เออใครไปแกล้งเขาวะน่ะ ลุกขึ้นมา
โอ้ ไม่น่าเชื่อพระเอกก็ตูดดำเหมือนกันนะ
อ่ะ อ่ะผมจะเริ่มแล้วนะ
กำนัน
อะไร เราหรือท่านองค์เดียวเนี่ย
ฝาก ฝากแป๊บ
ฝากทำไมเราไม่หายเราวางไปเถอะ
พูดไปนั่นเมื่อวานเป็นสวดปัจจินสองคู่
ไปเอาเข้ามา
หาย หายเออ
เหรอ หายเหรองั้นงั้นรับฝากกันรับฝาก
เลยกลัว อ่ะ อ่ะอ่ะ ราดน้ำสิน ราดน้ำสินเลย
เกี่ยวอะไรกับผมอะ
พูดมาด้วยกัน เฮ้ย
อะไร
กูว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
รองเท้าหาย โอ้โหสันดานท่านมานี่
ท่านฝากผมเมื่อกี้นี้
บับ ฝากที่ไหนระวังตรงนี้
ท่านฝากผมอยู่
แน่
ทำไมขโมยของพระบาปกรรมไตห่า
เออ
ท่านฝากผมเมื่อกี้นี้
วางตรงนี้ โยมฝากแบบ
ครับ
วางตรงนี้ช่วยดูหน่อยโอเคขอบใจมากโยม
ตรงนี้ได้ครับ
อ่ะอาราธนาศีล
จะเริ่มแล้วนะ
อืม
อะไรนะหลวงพี่
รองเท้าใครว่าขโมยแม่มเลย
อือหือรองเท้ามึง
โอ้โห
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอฟเฟกต์ดัง
เนรคุณพ่อซะแล้ว ไอ้สัตว์แล้วยังดังเลย
ไม่เจ็บ
หิ้วมาเองแท้ๆโดนฉันได้ ไหนพรุ่งนี้กูคงไม่ได้มาต้องเชสมอง ไอ้เฮียโดนตั้งแต่หัวค่ำไปเนี่ย มึงเครื่องอะไรกูไปเนี่ย เอออ่าอ่า
อ่ะผมจะเริ่มนะ
โยม
ผมจะเริ่มแล้วเนี่ยอะไร
แบบ
อะไรแล้วแป๊บอะไร
โยมจะใส่ซองให้อาตมาเท่าไหร่
ว้าว
มา
อะไรของท่านเนี่ย
มา
แค่นี้ก็เต็มที่แล้ว
เอาก็เดี๋ยวไปสุ
ท่านจะมาเรียกร้องอะไรที่ไหนไอ้เรื่องที่การใส่ซองในเมืองของผม
เออ
พระที่ไหนมาเรียกร้องพระที่ไหนไม่มี
ไม่ได้โยมเมื่อวานอาตมาไปสวดปาจินเหมารถตู้ไปสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
แล้วทำไมอ่ะ
กลับมาถึงกุฏิเปิดซองดูมีสองร้อยสี่สิบ ขาดทุนนะโยม
เรื่องจริงโยม
แล้วเหมารถมาเท่าไหร่อ่ะ
เออเหมารถไปสองพันเจ็ดนะ
ก็ไม่งานนี้เหมาเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอ เอาเอางี้ในการเรียกมา
ฮะ
เรียกมา
เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจตามสบาย
ห้าแสน
ว้าว ห้าแสนผมหาพรพันได้ห้าคืนตังยังเหลืออะไรนะ
เออหาเลยกูได้มาเล่น กูก็อยากเล่นนะ
ก็รู้แล้วก็ตังยังเหลือเลย
เอาก็เอาพรพันมาสวดดิหาพระอาตมามาสวดทำไม
เงาไหนดีกว่า ไหนเริ่ม
ลดหน่อยลดให้
นิดนึง
สามแสน
ฮ่อ
ห้าหมื่น
ฮ่อ
ห้าพัน
ฮ่อ
ห้าร้อย
ฮ่อ
ส้นตีนนี่เอาไหมเนี่ย กูมาเองนะเดี๋ยวกูกลับชัด
ห้าร้อย
เออ
ตกลง
เอามา ลานาเรน
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโยมเดี๋ยวหาว่าเสียเวลาเลยนะแป๊บเดียว
ม
หูมันหลุด มันจะได้ลื่นๆอมมาเลย
แล้วมึงทำไงเมื่อกี้
มึงไม่เคยเป็นเด็กไม่รู้หรอกเจ๊
ใช้ใช้น้ำลายจนชินเนี่ย
เออ
มึงไม่เคยลองแต่หูหลุดมึงไม่เคยรู้หรอก ไอ้สัตว์ทักกูถ้าเขินเลยทีนี้ ไอ้เหี้ยมึงไม่ทักก็ไม่มีเหี้ยอะไรแล้วมึงทักแต่กูเขินแล้ว ไอ้เหี้ยเก็บไทยยามดีกว่า
ทำใหม่ดิทำใหม่ดิ
มึงเข้าใจป่ะมันใส่ยากถ้าแบบไม่มีอะไรเลยมันใส่ยาก
ยากแล้วทำไง
เนี่ยมันก็เนี่ย
นี่นี่มันใช้ได้กับทุกอย่างมั้งครับ
ใช้ได้ทุกอย่างอันไหนมันฝืดก็ใช้ได้
อ๋อ
กุญจงกุญแจอะไรเงี้ย
อ๋อ
เจ๊เอ๋อย่าจำไปใช้นะ อ่าอะไรนะสิน
โยมแป๊บนึง
อืม
ขอเวลาแป๊บนึงอย่าหานอกเรื่องนะโยม
เอาเชิญเชิญ
หลวงพี่ แบ่งตังค์กันก่อนดีกว่าผมอยากรู้ว่าผมได้เท่าไหร่
ยังไม่ได้ตังค์เลยจะมาแบ่งยังไง
อ้าวเขาอยากรู้
เออเดี๋ยวก่อนนั่นนะสิน
อืม
โยมโยมแป๊บหลวงพี่ผมว่าแบ่งกันเลยเถอะเดี๋ยวกลับวัดไปทะเลาะกันอีก
โยมอาตมาเขาแบ่งตังค์แป๊บ
นิมนต์ครับ
รับมาห้าร้อย
ห้าร้อย
ท่านวันเนี่ย
ท่านวัน
สองร้อย
สองร้อย
ฉันสามร้อย
ท่านสามร้อย
ที่เหลือท่านเอาไป
โอเค
อ่ะลาดนาสิน
อืมนะโม
มันเหมือนแบ่งไม่ลงตัว
ไม่ลงยังไงแล้วก็ห้าร้อย
ห้าร้อยแบ่งใหม่สิ
ท่านวันสองร้อยแล้ว
สองร้อย
ผมสาม
สามร้อย
ที่เหลือท่านเอาไปที่
เออลงตัวหน่อย
นะโม
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแบ่งไม่เท่ากันเนี่ย
โยมทำมาห้าร้อยไหม
เออ
เขาก็พูดอยู่เนี่ย
รับจากใครมา
รับจากโยมจริงนะห้าร้อยนี่
เท่า ห้าร้อย
ท่านวันสองร้อยไหม
เออ
สองร้อยนะ
สองร้อย
ผมสามร้อย
เออ
ที่เหลือท่านก็เอาไปที่
มันจะเหลือตรงไหนมันก็บอกเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวกูถีบไปไหนไปดูจะรีบไปไหนเนี่ย
ผมเจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพเนี่ยกูไม่กลัวหรอกเฮ้ยมึงแบ่งใหม่ดิมึงแบ่งใหม่ดิ มึงแบ่งไม่ลงตัวแบ่งใหม่
ก็
แบ่ง แบ่ง
โหดร้ายอีกแล้ว
แบ่งใหม่ดิ
เดี๋ยวผีผลัก
ผีพ่อมึงขึ้นรถแกเหรอ
ผีแม่มึงชวนมา
มึงตลกเหรอตลกเหรอ
แม่แม่แม่
แบ่ง แบ่ง
รับจาก
แบ่ง
รับจากโยมมาห้าร้อย
เท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ท่านวันก็ไปสองร้อยสิ
ทันวันสองร้อย แล้วกูเท่าไหร่
ถ้า ท่านสามร้อย
ที่เหลือ
ที่เหลือฉันเอาเอง
เออ ทันวันกี่ร้อยนะ กู
สอง สาม
ที่เหลือ
เอาเอง
แบ่งงี้ให้ลงตัวหน่อย
โยม
อะไร
ขอห้าร้อยห้าสิบได้ป่ะ คำมอไซค์รับจ้าง นะ
อ่ะโอเค
โอเค
มึงรับมาเท่าไหร่
โยมท่านเอาไปสามร้อยห้าสิบ
เออ ที่เหลือ
เอาเอง
เออ
สวดฟรีซะแล้ว นะนาเสียโยม
มายุงมายุงสูงเท่ามายาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ
เอาละ เอาละมีเรื่องแน่แน่งานเรื่องอ่ะ
มายุงมายุงสูงเท่ามาเยง ถ้าพระมาเองเขาเรียกว่าพระ
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เออ
ตาลปัด
อ๋อตาลปัด
ไม่ได้เอามา
องไม่ต้องไงอ่ะเตรียมประนมมือ ทิปติสดอปติ
เฮ้ย เขามีแต่สหัมปติ
หำกระดอคล้ายๆกัน
อ๋อ
เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกัน
แต่ใช้ให้ถูกวิธีกันนี่
อ๋อ
ทุติยมปิยายเจลิซื้อกะปิไม่จ่ายสตังเวลาไปทวงก็ด่าเขาจังอีกคนสรนังกระชามมิ
พึมพำพึมพำ
พุทธังไอเด็กสรนังขึ้นไปขี้บนหอระฆังพระสงฆ์ห้ามไม่ฟังไอเด็กสรนังกระชามมิ
พึมพำพึมพำ
ทำมั่งเห็นใครทำก็ทำมั่งพระห้ามไม่ฟังไอเด็กสรนังกระชามมิ
พึมพำพึมพำ
สังขัง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่หายว่ะ
เป็นไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นเรื้อรังแล้วนะคุณนะ
อ่ะ
จะกลายเป็นเนื้องอกแล้วนะ พันรอบเอวฉันจะตายไหม
ไม่ใช่งูสวัสด์ สังคัง
สังขังใครเป็นกับคันจังหาซื้อสีมาทาสมั่งคนสนังกระชามิ เตรียมรับศีลห้าโยมปานาปานูห้ามฆ่างูและกิ้งก่าถ้าเจอปลาช่อนตัวใหญ่เท่าขาทุบหัวมาทำต้มยำ
สาธุ
อทินนาห้ามลักทรัพย์เจ้าของไม่หลับก็อย่าไปทำเจ้าของก็เผลอหลับค่อยๆลูบค่อยๆคลำของจำนำจงเอาไป
สาธุ
กาเมสุมิช้าเมียเขาหนาอย่าลักไข่แต่เขารักสมัครสมัยจงพาไปเถิดเทิงบองแถมแถม
อะไรอ่ะ
ชอบข้อนี้
อ๋อชอบเหรอถ้าไม่ชอบก็คงไม่ท้องหรอก
ใช่มุสามึงอะไรกูเนี่ยอย่านะอย่านะ อย่านะ
ใจเย็นท่าน
มุสาห้ามโกหกตกนรกหัวต่ำล่องโกหกแต่ได้เงินทองจงสมปองโกหกไป
สาธุ
สุรามันแปลว่าเหล้าเราไม่มีเงินซื้อเขาเราเมาไม่ได้มีเงินซื้อตื้อเข่าใส่ยัดหาให้จนลากพัง ตะติติงเต่งติงกัดกระมาดังเป็นเอ็งเอ็งสีหลังมือโซทาเย มน
นี่ครับ เชะ เฮ
อ่านไม่ใช่งานศพ เชี่ยไม่ใช่งานศพ
ถึงว่าไม่นัดเลยเนี่ย
ไม่ใช่งานศพ
ธรรมดาเคยนัดเนี่ยไม่นัดแสบเนี่ย เออแล้วป่าตะแลงเลย
เออ
แสบหมดแล้วเนี่ย
ทำจะบ้าไงไปลำตุ่มสี่ตุ่มห้านี่งานแต่ง
งานแต่งเหรอฉันจะไม่รู้แล้ว
เออใช่
ฮะ
ถวายสังฆ
เอาถวายสังฆทานอาจจะถวายมามามา
ครับ
โอ้โหโยมสภาพพัดลมเฮี้ยขนาดนี้ยังจะถวายอีกเหรอ
ของนฤพล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ขัดใจกัน
ของนฤพล
ได้ จะพังหรือไม่พังเราเต็มใจถวายถือว่าดีโยม
แล้วไม่ถูกกันด้วยสองคนนี้ โยมเอาเดี๋ยว
อ่ะนำเลยครับนำเลย
พนมมือ
ครับผม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เฮ้ยฆ่าได้ไงอะฆ่าไม่ได้ถ้าฆ่าก็บาปสิครับ
ฆ่าพระสงฆ์ไม่ได้ถ้าฆ่าก็บาปเขาบอกนะ
ใครจะฆ่าพระสงฆ์ได้ลงเราผมทำไม่ได้
มันเป็นคำ
ไม่ได้ไม่ได้ผมถือ
พูด โอเค
ผมแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ผมแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เออ
ไม่ไม่ฆ่าก็ได้
ครับ โอเค
อ่า ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ฆ่าที่ไหนแล้วฆ่าไม่ได้กูคนเดียว
ทั้งหลายไม่ได
ไม่กูคนเดียวกูถวายคนเดียวสมมุติว่าทั้งหลายเนี่ยก็ต้องเอาเงินหลายๆคนมาซื้อแต่เนี่ยพัดลมกูซื้อคนเดียวกูคนเดียว
้ เขาถวายคนเดียว ไม่ได้ทั้งหลาย
เออ ไม่คิดจะแบ่งบุญให้ชาวบ้านเขาเลย
ก็ผมซื้อคนเดียวคนอื่นอยากได้บุญก็เอาตังค์มาดิ
โอเค เออใช่ยอมพูดถูก
อ่า
อ่ะใหม่อ่ะใหม่ผมพระสงฆ์ผู้เจริญ
แต่ อ่าผมแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อ่า
ผมคนเดียว
ผมคนเดียวไม่ทั้งหลาย
ใช่
ขอน้อมถวาย
น้อมไม่ได้ปวดหลังจะน้อมได้ยังไงเรานั่งเฉยๆ
ไอ้เฮียนี่ก็เป็นอะไรกูมากเลย มันไม่เคยถวายสังฆทานไงวะ
ไม่รู้
ไม่น้อมถวาย
นั่งถวาย
นั่งธรรมดาถวาย
ขัดสมาธิได้ไหม
คัตมาดก็ได้ถวาย
ถวาย
เสื่องเครื่องสักขบริขารเหล่านี้
เครื่องที่ไหนละพัดลม
พัดลมตัวนี้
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 ไม่ได้พัดลมสีเขียวตัวนี้
มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นมาเป็นพระมา ปวดหัวซะแล้ว พัดลมสีเขียวตัวนี้
ตัวนี้
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแต่ท่าน
ถวายแต่ฉัน
เออมึงอ่ะอุ้ยท่าน
เออเออแต่ฉัน
ครับ
ขอให้พระสงฆ์
ขอให้พระสงฆ์
จงรับ
รับไปได้
เฮ้ย โยม
ครับ
พัดลมมาพอทำเนานะ
ทำไมอ่ะ
อย่าถวายมีดสปาตานะโยมไอ้ยะถ้าเคลี้ยงมาขนาดนี้ก็ตัวใครตัวมันนะโยมอ่ะเดี๋ยวเตรียมรับ
ชื่นใจแล้ว
อ่าเดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำ
ชื่นใจ กวดน้ำครับ
เดี๋ยวผมยะถา ท่านรับ
ไม่ตัดเลยนะท่าน
นี่ตัดที่เด้งนานๆมีงาน ท่านรับนะ
จ้องแต่จะตัดอ่ะ
ยะถาวาลิวหาปุระปุเรติจักขลังอิกละเอนะอิตตินมังเอกลังอมตะเตนะเอาแต่กันยัตถา รับ
รับ มาดิผมรอรับอยู่เร็ว มาส่งมาเลย
อะไรนะ
มาดิส่งมาผมรับอยู่ฮะส่งมาผมรับอยู่เร็วส่งมาสิผมรับอยู่
ยะถาวาปุเรปะได้มันจะมันก็มันกันยะถา
มาสิผมรอรับอยู่
เอ๊ะ
ฮะมาสิรอรับอยู่เร็ว
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ารอรับอยู่
ท่าน
ฮะ
นี่นี่
อะไร
รับ รับสัพพี
อ๋อ
นั่นลงไปรับกระดูกพ่อมึงเหรอ ไม่ใช่
รับสัพพี
เพราะผมยะถาท่านรับสัพพีติโย
อ๋อโอเคได้ได้
ได้ไหมเนี่ย
ได้
ยะถาวะเลวะพุทธะพระเตนิตามะกังกะลังกะลังอินตังอินโตตินังเปตาวังอตานังอินตังยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโลกาวินา
จ้า โล กา
สัพพีติโย
เออถาวะ
วิวัชชันตุสัพพะโล
ปวันดาบนั้นคือสนอง
โก จะ
ท่านเอาเสียงดิ ท่านเอาเสียงดิ
ตีแรงจริงเลยอ่ะ
เอาเลยท่าน
ฮะ
ให้พรโยมเขาดิ
ให้พร
เออ
ผมอยากได้พรครับ
อ่ะ ให้พรเขา
ให้พรนะ
พรนะพรรู้จักพรไหมเนี่ย
รู้จัก
โอเค
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกลขอมา อาศัย
ไม่ใช่พรอย่างนั้น
ตีกูจังเลยนะ
ไม่ใช่พรอย่างนั้น
แล้วผลยังไงแล้ว
ให้พรญาติโยมเขา
เอาฉันก็ไม่รู้เธอก็ให้ที่
เออ ไม่ต้องมาเดี๋ยวให้พรข้างหลังโยมเดี๋ยว
เฮ้ยเอาตรงนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวเตรียมรถน้ำสั่งเลยเอาตัวทั้งสามมานะอ่ามามา